สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้ก็มาพบกับการเรียนการสอนออนไลน์ ในรายวิชานาฏศิลป์ไทยกับครู Kamon Benja หรือว่าคุณครูเอเองนะครับ และในคาบเรียนที่แล้วคุณครูเอก็ได้สอนไปแล้วนะครับ เรื่องเพลง 10 เพลงของรำวงมาตรฐาน วันนี้เรามาทวนกันนะครับ เพลงรำวงมาตรฐาน 10 เพลง 1. เพลงงามแสงเดือน 2. เพลงชาวไทย 3. เพลงรำมาสิมารำ 4. เพลงคืนเดือนหงาย 5. เพลงดวงจันทร์วันเพ็ญ 6. เพลงดอกไม้ของชาติ 7. เพลงหญิงไทยใจงาม 8. เพลงดวงจันทร์ขวัญฟ้า 9. เพลงยอดชายใจหาญ และ 10 เพลงบูชานักรบ และในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องท่ารำรำวงมาตรฐานประจำบทร้อง 10 เพลง มีทั้งหมด 17 ท่ารำ และแต่ละเพลงใช้ท่ารำดังต่อไปนี้ เพลงงามแสงเดือน ใช้ท่ารำสอดสร้อยมาลา เพลงชาวไทยใช้ท่ารำชักแป้งพัดหน้า เพลงรำมาสิมารำใช้ท่ารำรำสาย เพลงคืนเดือนหงายใช้ท่ารำสอดสร้อยมาลาแปง เพลงดวงจันทร์วันเพ็ญใช้ท่ารำแขกเต้าเข้ารัง และผาลาเพียงไหล่ เพลงหญิงไทยใจงามใช้ท่ารำพรมสีหน้า และยุงฟ้อนหาง เพลงดวงจันทร์ขวัญฟ้าใช้ท่ารำช้างประสานงาและจันทร์ทรงกรด เพลงยอดชายใจหาญชายใช้ท่ารำจ่อเพิงการ หญิงใช้ท่ารำชนีร่ายไม้ เพลงบูชานักรบ ชายใช้ท่ารำจันทร์ทรงกรดและขอแก้ว หญิงใช้ท่ารำขัดจางนางและล่อแก้ว เป็นยังไงกันบ้างนะครับนักเรียนสำหรับท่ารำรำวงมาตรฐาน 10 เพลง มีทั้งหมด 17 ท่ารำนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับอาทิตย์นี้คุณครูก็จะสอนแค่นี้นะครับสำหรับคลาสหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น รอติดตามตอนต่อไปได้เลย สวัสดีครับ